เอ้าไปบ้านพี่เชียร์มาไม่ใช่หรอมานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มานานหรือยังคะ
มาแล้ว
มานานแล้วอ๋อได้กิฟมาแล้วเหรอไหนกิฟหนูอ่ะ
ไง
อ๋อไปเจอกิฟมาแล้วเหรอคะกิฟเจอที่ไหน
ปาลุง
นี่กิฟน้องเกดน่ะไปเจอมาที่ไหน ใครเอาไป
ไป
นาทีไปไหนคะยายถามนะ นาทีไปไหน
ไปแม่
บ้านแม่ค่ะ <laughs>
ชี้กระเป๋า ชี้กระเป๋า ตัดแน่
ไปไหม จอดเนี่ย <laughs> หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน มีเงินหรือยัง มีเงินหรือยัง ทำยังไงก่อน เอาใหม่ทำไง
โอ้ใช่หวาน ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะได้ไหมลูก
ครับ ได้
หนูได้อะไรมา
กระเป๋า
ซื้อกระเป๋าไหนโชว์สิ
เป่าเป่า
โอ้ซื้อมาแล้วกินไหมน่ะ
ไม่กิน
ฮะ ไม่กินไม่ได้นะแม่เปี้ยเปี้ยนะ <laughs> จ้า ไหนหันหน้ามาหาแม่สิ โชว์หน่อยสิ โอ้ ชอบไหม
หวานเนี่ย
ใช่หวานเหรอคะ ชิมดูสิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
นมเจ็บดูไหน
เอ้าน้องเกดไม่ได้ซื้อขนมจีบอ่ะมันก็จะไม่มีแล้ว ทำไมหนูไม่ซื้อล่ะ ทำไมหนูไม่ซื้อล่ะ หนูลืมเหรอคะ ลืม งั้นก็กินซาลาเปาอย่างเดียวพอ จะป้อนแม่เหรอ อร่อยจัง อร่อยจังเลย
มันกัน
น้องเกดก็อ้ำเหมือนกัน ไหน ไหนโชว์แม่หน่อย นั่นเหรออ่ะอ้ำให้ดูหน่อยจิ โอ้โหหนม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 อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
จับห้อง
ร้อน ฮ้อน ระวังนะ ระวังมันร้อนนะ ไหนตาเอี่ยนถามไหนได้ซื้อกระเป๋าไหมคะ
ป้าตากินด้วย
ให้ตากินด้วยไหม
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มสิเนี่ย ไม่อิ่มสิเนี่ย ไหนหันหน้ามาหาแม่หน่อยโบกมือบ๊ายบายกล้องสิ บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย จุ๊บสวัสดีค่ะ ยิ้มหวาน